จึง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 กระโงกหมู่สามนี่งามสง่า ล้ำค่าน่ามองทิวทัศน์เรื่องรองมีน้องปรือใหญ่ เศรษฐกิจแก้วแหลมเศรษฐกรรมแก้วไกลยามที่ทุกข์ใจไว้กราบปู ตาม กระโงกหมู่สามที่งามอย่างนี้เพราะมีผู้นำที่คอยชักนำให้คำนำพา
อย่าตกเตียง
อยู่อย่างพอเพียงหาเลี้ยงชีวาแขกไปไทยมาก็ อัธยาศัย
เฮ้
ปลูกอ้อยปลูกมัน บ้างก็ปลูกยางถนนหนทางเห็นแล้วชื่นใจ
เฮ้
อยู่อย่างเพียงพอดังพ่อสอนไว้เศรษฐกิจรุ่นไร นั่นจักแสน กระโงกหมู่สามนี่งามละออถ้อยคำวาจาแขกไปไทยมา สนทนาชื่นบาน อยู่ในพระวัง นั่งคิดอยู่นานคิดถึงวันวานที่บ้าน กะโง คิดถึงวันวาน
ที่บ้านกันโน
กะโง
เย้
มาผู้ใหญ่ครับมาผู้ใหญ่